ตอนนี้เป็นลูกปู่ดินละการแล้วนะครับ เป็นลูกปู่ดินละการแปดเก้าแล้วนะครับ รักปู่สุดหัวใจนะครับ เอาเขียนผิด อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะแม่แม่ อ่ะพร้อมยังกดหนึ่งขึ้นมาสวัสดีกับหนึ่งพัน หกร้อยคนดูเมื่อนี้คนเบิ้งละหลายหลายนะครับขอบคุณเด้อ อ่ะ รัฐบาลงวดนี้นะครับ ฟันสาม ขอฟันสามครับ ตอนแรกลังเลเหมือนกันอย่างที่ผมบอกสูตรแรกหกกับสามสูตรสอง หกกับศูนย์สูตรสามหกกับเจ็ดมีโอกาสมาได้หมดเลยนะครับมีโอกาสมาได้หมดเลย อุบไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาไว้เป็นเอาไว้ทำเป็นสายด่วนดีกว่าเพราะถ้าปล่อยหมดนะ เดี๋ยวเจ้ามืออั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ เดี๋ยวเคลื่อนอีกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเลือกหกกับ สามนะเพราะว่ามันเป็นเลขกำลังวันของวันศุกร์พอดีสีมงคลจะเป็นสีเขียวนะครับอ่ะนี่ แคปไปเบิ้งเด้อก็คือเลือกสูตรนี้หกกับสามแต่งวดนี้นะขอฟันสามเพราะว่า หางประทัด ก็ได้เลขหกเก้าสามเจ็ดศูนย์นะครับหกเก้าสามเจ็ดศูนย์ส่วนเลขปิงปองนี้อ่ะเรามาดู ให้เอาหางประทัดมาให้อีกรอบหนึ่ง หางประทัดกับปิงปองนี่คือเลขใกล้เคียงกันผมบอกเลยไม่ไม่ห่างกัน ไม่ห่างกันครับแต่ว่าเลข ซี เอ็ม ซี ที่ผมไปจับได้ก็คือสองสามสามสองแต่ว่างวดนี้ขอฟันสามเพราะว่า หกก็คือหลายสำนักฟันมากเลยครับเพราะฉะนั้นขอฟันสามเลยกันแต่ว่าฟันตัวไหนมาออกอีกตัวหนึ่งเหมือนงวดที่แล้วฟันหนึ่งหนึ่งไม่มาหนึ่งจะย้อนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะผมฝากเลข วันเกิดด้วยนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเป็นวันเกิดแล้วก็คือเลขหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาวันเกิดทีไรชอบออกเลขเลขอายุหรือว่าเลข ไอ้วันเกิดหรือว่าเลขอายุนะครับก็คือหนึ่งเก้าวันที่สิบเก้านะครับเดือนหน้า อ่ะงวดนี้รัฐบาลฟันสามนะพร้อมแล้วกดหนึ่งขึ้นมากดฝากติดตามเพจไม่เอกด้วยนะครับอ่ะ สวัสดีกับหนึ่งพันสามเป็นหนึ่งพันหกร้อยคนดูนะครับอ่ะ งวดนี้ขนมไทยนะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วนะครับฝากแม่ๆลง YouTube ด้วยนะครับ งวดนี้รัฐบาลให้เด่นหกกับสามนะครับสีมงคลคือสีเขียวเลยครับฟันสามนะครับผมจ่อให้หกเก้านะหกห้าครับสามห้าแล้วก็สามแปดนะครับก็คือ สามห้าแล้วก็สามแปด สามแปดนี้เราปล่อยไปก่อนหน้านะครับแล้วก็ระวังสามศูนย์ สามตัวผมให้ห้าแปดสามศูนย์ แปดสามเม็ดเดียวผมให้ เก้าสามแปดถ้าสังเกตดูเห็นไหมครับจะมีแต่สามแปดเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบสามแปด แปดสามงวดนี้ใครคิดว่า งวดนี้สามมา จัดเลยครับสามแปดแล้วก็แปดสามอัดหกศูนย์แล้วก็เก้าสามถ้าคิดว่าสามแปดดังโอ้ดังชนหลายสำนักเลยไม้เอก นั้นเล่นสามเก้าเก้าสามเลยครับงวดนี้อัดเก้าสาม สามเก้าแล้วก็หกศูนย์แล้วก็ศูนย์หก อันนี้นี่สวยไหมครับ อันนี้จะเป็นเลขปิงปองปู่นิลการนะครับก็คือ ก่อนที่จะเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษนะครับก็คือไปไหว้ตรุษจีนนะครับก็คือจับสวยมากเห็นไหมครับห้าเก้าสามนะครับอย่าลืมว่าหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเห็นไหมว่าเลขมันตรงใจมากมันตรงในชุดมากไม่มีความบังเอิญในโลกนะผมบอกเลยว่ารัฐบาลนะผมคิดไว้ก่อนก่อนพอไปจับปิงปองจับสามหน่วยนะจับสามหน่วยนะได้ตามนี่แหละห้าเก้าสามห้าหกสามกันไว้ห้าสามห้าเก้าเก้าสามแล้วก็ห้าหก สวยไหมครับแม่สวยไหมแล้วบอกไม่มีความบังเอิญในโลกแต่ผมไม่รู้เสียวบอกเพราะฉะนั้นทำไมถึงให้เก้าสามเป็นตัวอัดเห็นไหมครับอันนี้คือเลขประทัดข้างล่างนี่เป็นเจ็ดศูนย์แต่ข้างบนนี่ก็คือ หกเก้าสามเห็นไหมครับอันนี้หกเก้าสามอันนี้หกเก้าสามแต่ เลข หางประทัดหกเก้าสามเจ็ดศูนย์แต่ปรากฏเอ้าไม่ได้ อันนี้เห็นไหมครับ มีเก้าสามเหมือนกันเพราะฉะนั้น ผมก็เลยเอาเก้าสามมาเป็นตัวอัดเพราะฉะนั้นถ้างวดนี้ มันยังไหลเก้านะอ่ะผมบอกนะถ้างวดนี้เรารัฐบาลไหลหก คิดว่าน่าจะมาหกศูนย์ หกเก้า หรือว่าหกห้า หกเจ็ดไม่น่าจะมาเพราะมันดังเกินแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาก็ได้นะครับส่วนถ้าสามมางวดนี้ขอให้มาสามแปด สามเก้าแล้วก็สามห้า สามศูนย์ก็คืออยู่ในชุดหมดแล้วมีแค่นี้ แต่ถ้าชอบนอกถ้าเกิดชอบสามรูดสามเลยงวดนี้ขอฟันสามแล้วก็ถ้ามาศูนย์งวดนี้ ถ้าศูนย์นี่ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่มาแต่เก้าเนี่ยอย่าลืมว่า อาจจะมาก็ได้แต่ถ้าเก้ามางวดนี้ งวดที่แล้วออกศูนย์เก้าใช่ไหมครับเก้านี้ออกสองรอบแล้วเก้า เก้ากับหกเนี่ยอันตรายงวดนี้แล้วยิ่งหกกับเก้าตัวมันเป็นตัวแบบตัวกลับหัวด้วย เก้านี้ออกไปแล้วเจ็ดเก้า เจ็ดเก้านี้ออกสองรอบแล้วเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ ออกอะไรนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็ออก มาออกศูนย์เก้าเพราะฉะนั้นถ้าออกวันศุกร์นี้ เก้าห้าอุ้ยไม่ใช่เก้าห้านี่เลขดังไม่แน่แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่าจอกหรือเปล่าพูดผิดอีกแล้ว <laughs> แต่ว่า ถ้าออกวันศุกร์นี้เก้าที่โดดเด่นที่สุด เก้าสามนี่แหละครับ โดดเลยก็คือเก้าสามแล้วก็สามเก้าถ้าเก้ายังมานะเก้าสามสามเก้าส่วนรอง ผมให้เก้าหก ผมให้เก้าหกครับ เดี๋ยวผมดูก่อนแม่ว่าวันพระหรือเปล่า ไม่ใช่ครับวันพระที่สิบเจ็ด ออกวันโกนเลขออกวันโกนครับวันที่สิบเจ็ดกุมภาจะเป็นวันพระถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวพอผมดูมาดูดูมาแล้ว วันพระน่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสี่เดือนนี้นะเพราะว่ายี่สิบสี่นี้จะเป็นวัน วันพระ วันอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน วันมาฆบูชาใช่ครับเลขจะออกก่อนวันพระก็ออกวันโกนเพราะฉะนั้น แต่ถ้าเก้ามานะคิดว่าต้องเป็นเก้าสามแล้วก็สามเก้าเพราะว่าสามมันเดินมาแล้วหรือไม่ถ้าเก้ายังไหลหกยังไหลมันก็น่าจะจับหกเก้าเลยหกเก้าแล้วก็เก้าเป็นตัวรอง แต่ถ้าเบิ้ลมาน่าจะเก้าเก้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดโอเคนะครับขอให้เฮงๆโชคดีสุดท้ายแล้วนะ ก็ ขอบารมีองค์ปู่ศรีสุโธบารมีจากองค์แม่ยาศรีปทุมมาบารมีจากองค์ปู่นารากานะครับขอให้คนที่เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ได้มีโชคมีลาภหรือคนที่ดูย้อนหลังก็ดีครับชอบ ก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับงวดนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังขอให้บุญญาเมตตาเฮงเฮงรวยปังปังงวดนี้ขอให้เฮงเฮงรวยปังปังครับเราสายด่วนเดี๋ยว จะจัดให้วันที่สิบห้านะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยปังปังเด้อสวัสดีครับสายด่วนน่าจะมาวันศุกร์ ตอนเช้าๆนะครับแต่มีคือตอนนี้ผมมีเลขอยู่ในใจแล้วแต่คือผมไม่อยากปล่อยหมด มีมีอยู่ในผมมีอยู่ในใจแล้วนะครับก็แต่คือถ้าผมปล่อยหมดนะ กลัวมันแบบเคลื่อนมันไม่มาเหมือนงวดที่แล้วอ่ะผมจะบอกนะ ผมจะเอาเก้าอันนี้ไม่ได้แถนะครับงวดที่แล้วอ่ะรัฐบาลผมให้ศูนย์กับหนึ่ง ทำไมผมถึงเอาเก้าศูนย์มาเป็นสายด่วนเพราะสังเกตไหม หลังๆมาผมให้อัดตัวไหนอ่ะเลขไม่ออกนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเป็นลาวเลขจะหลบตลอดเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาสายด่วนมาเป็นเก้าศูนย์เพราะว่ามันตรงกับเลขหนองคำแสนแล้วผมบอกแม่แล้วว่าวันนี้เด่นศูนย์เด่นมากๆแล้วปรากฏว่า มาจริงๆเก้าศูนย์ผมถูกไปสามร้อยวันนั้นนะ <laughs> ซื้อขอปู่ซื้อแล้วก็บอกปู่ถ้าถ้าถูกนะ จะมาแก้บนก็คือเอานางรำมานางรำไข่สองร้อยฟองแล้วน้ำมาถวายก็ตามสัจจะวาจาก็คือทำให้ท่านไปแล้วก็นั่นแหละครับแต่งวดเนี้ย ไม่รู้ว่าท่านจะให้มาตัวไหนเพราะใกล้ๆอ่ะบางทีอ่ะแกจะมาบอกนะครับอาจจะมาย้ำมานู่นมานี่เหมือนรอบที่แล้วแกก็มาย้ำบอกว่า ไม่ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์แล้วเพราะเดินทางเหนื่อยมากมาจากมามาจากสกล แกก็เหมือนแบบแกบอกให้ตื่นตื่นตื่นเพราะมาสิบเอ็ดโมงแล้วไงผมเหนื่อยแต่ผมก็อยู่ๆพอผมตื่นเสร็จผมจำได้ว่าเออ มีแต่ศูนย์ผมก็เลยเขียนหกศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ปรากฏว่าผมไปไลฟ์ปรากฏว่ามาจริงๆเพราะว่า ไม่ได้คือสำนักอื่นอ่ะเขาให้แปดกันหมดแต่ผมฉีกแนวไงผมให้ศูนย์กับหนึ่งเออแล้วสายด่วนผมฟันศูนย์แล้วงวดเนี้ย รอดูว่า บางทีเลขมันก็จะมาอยู่ในเซนส์ของมันมามาของมันเองรอดูว่าจะมาตัวไหนนะครับโอเควันนี้ขอให้เฮงโชคดีแม่แม่สวัสดีครับเบิ้งย้อนหลังเด้อ วันนี้ไปไหว้ปู่ที่อาจารย์มาค่ะ